เฮ้ย เงินทองก็ไม่พอใช้ โควิดก็มาระบาด โรงงานก็ถูกปิด ยังมาถูกเลิกจ้างอีก ไหนเดือนหน้าจะเอาตรงไหนมาใช้ไหนจะค่าบ้าน ค่ารถ ทำงานมาตั้งหลายปี สวัสดิการก็ไม่ได้ แล้วเราต้องทำยังไง เฮ้ย
เป็นอะไร
จะตกงานไง
โวยวายไปแล้วได้อะไร
ก็แค่ระบายอะใครจะมาช่วยได้
ก็นี่ไง
ใครอะ ตามมาค่ะ
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร คุ้มครองแรงงานทั้งในระบบและนอกระบบ ให้ได้รับสิทธิประโยชน์ตามที่กฎหมายกำหนด ส่งเสริมและดำเนินการให้มีการจัดสวัสดิการแรงงาน รวมถึงความปลอดภัยในการทำงาน ป้องกันและแก้ไขความขัดแย้ง และยังช่วยดำเนินตามกฎหมายว่าด้วยคุ้มครองแรงงาน กฎหมายว่าด้วยแรงงานสัมพันธ์ กฎหมายว่าด้วยแรงงานสหกิจสัมพันธ์ และกฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง
แล้วมาอยู่ที่ไหนอะ
ตั้งอยู่ที่ ศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร ศาลากลางจังหวัดหลังใหม่ ถนน kamphaengphet พรานกระต่าย ตำบลหนองปิง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร สามารถเดินขึ้นมาติดต่อสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรได้ที่ชั้นสอง ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า กรุณาพกแมสมาเพื่อติดต่อหน่วยงานราชการทุกครั้ง และทำการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก่อนเข้าติดต่อสำนักงานทุกครั้ง รับปรึกษาปัญหากรณีลูกจ้างไม่ได้รับความเป็นธรรมในการจ่ายค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด ค่าชดเชย เงินประกัน หรืออื่นใดที่เป็นตัวเงิน แนะนำแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหา ส่งเสริมความเข้าใจความร่วมมือกันระหว่างนายจ้างลูกจ้าง เพื่อลดความขัดแย้ง